สวัสดีครับน้องๆชาว Roblox ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแชร์เทคนิคการลง raid ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Shinobu Battleground นะครับ ด่านนี้ก็จะมีโอกาสได้ตัวรับด้วยนะครับผม เราจะลงกันแบบระดับ insane นะ มาดูตัวละครที่เราจะใช้กันดีกว่าวันนี้ว่าเราใช้ตัวอะไรกันบ้างตัวละครค่อนข้างใช้ไม่เยอะนะ จะเป็น พิงกี้ โกคูแบ็กแล้วก็เนี่ยเรื่องนี้มาจากเรื่องโจโจ้อีกตัวหนึ่งที่เอาไปแค่แบบเอาไปตั้งให้มันมอนมันให้บอสมันตีลบเฉยๆอะไม่ต้องใส่ใจมากไม่ต้องเอาไปก็ได้นะเอาไปแค่3ตัวก็พอละ โอเคเอาพิงกี้เป็น leader นะครับผมพิงกี้ จะเป็นตัว summon นะ จะได้ leader เพิ่ม damage อีก 110% แล้วก็ลดระยะการโจมตีด้วยนะเอาไปยืนเป็น leader เลย status ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังตีไม่ค่อยแรง แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็น โกคูแบ็กนะโกคูแบ็ก โกคูแบ็กของพี่ก็ status ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทำมาตั้งแต่ช่วง เริ่มเกมแล้วนะ status ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ เป็นตัวตีเลือดไหลนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวฮิวป้อมนะครับผมเป็น มาจากเรื่องโจโจ้อ่ะ พี่จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนี่ยลองอ่านดูนะว่าชื่อมันชื่ออะไรนี่ใช้เป็นร่าง2นะเป็นฟอร์ม2นะครับผม เป็นตัวฮิวป้อมนะเอามาแค่หน้าที่ฮิวป้อมอย่างเดียวที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ ง่ายๆด่านนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไป นี่นะครับผมระดับ insane นะ ด่านนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายและจบไวนะครับผมมาถึงปุ๊บเราก็ตั้งตัว อันนี้เลยนะครับเนี่ยตัวฮิวป้อมเราไปเลย ตั้งไปเลยนะ ตั้งแล้วก็อัพให้เต็มแล้วก็กดปุ๊บมันเห็นไหมมันจะ ฮิวป้อมให้เราเลยได้ทันทีเป็นตัวที่ดีมาก โอเค อัพให้ตัน แล้วก็กดฮิวป้อม เรายังไม่ต้องเล่นก็ได้นะเราก็รอไปก่อน โอเค กดคูณ3เลย แล้วระหว่างนี้ก็ทำการว่าตั้งตัวละครแล้วก็ให้ปล่อยมันฮิวบ้านไปเรื่อยๆมันก็จะวนไปเรื่อยๆมันก็จะวนยิ่งเลือดเยอะยิ่ง เล่นง่าย เราก็ตั้งพิงกี้ ตรงหน้าทางบอสออกเลยนะนี่บอสจุดที่บอสออกก็คือตรงจุดสีแดงๆนี้นะครับผมบอสจะไม่เดินนะบอสจะทำการกระโดดไปกระโดดมานะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแหละ skill กระโดดไปกระโดดมานะนี่พี่ก็จะวางพิงกี้ประมาณแนวประมาณนี้นะ แล้วก็อัพให้ตันเลย จะเอาตัว buff ตัวอะไรมาเพิ่มก็ได้นะ โอเคครับผมแล้วก็โกคูแบ็กเป็นตัวตั้งบนเนินนะครับผมก็ตั้งบนเนินไปเลยตั้งให้มันห่างกันหน่อย ตั้งไปเลย โอเคเห็นไหมพอเราอัพตันแล้วมันจะมีลูกน้องออกมาอีก2ตัว มันจะช่วยกันทำการตี เลือดบอสจะไหลเป็นน้ำเลย เนี่ยเงินก็เหลืออยู่อีกจะเอาตัวมาเพิ่มอีกก็ได้แต่พี่เอา ซันจิมาเล่นๆนะเอามาแบบ เหมือนล่อตีนเฉยๆเพราะว่ามันจะกระโดดมาตีแล้วมันจะทำการลบตัวละครเราด้วยใช่ไหมล่ะ พี่ก็จะทำการตั้งหลอกมันไว้ ตั้งหลอกไว้เล่นๆ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะ ไหวแล้วแหละนะด่านนี้แป๊บเดียวเนี่ยถ้าอยากให้ชัวร์ก็เอาเลือดเยอะๆเลยก็ได้เพราะว่ามันตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วบอสอะ เนี่ยระหว่างนี้มันก็จะฮิวไปเนี่ยพอดูนะพอมันนับเวลาครบเสร็จมันก็จะฮิวป้อมมาฮิวอีก ตัวนี้นับเสร็จฮิวตัวนี้นับเสร็จฮิวตัวนี้นับเสร็จฮิวก็จะฮิววนไปเรื่อยๆประมาณ 2M ก็ น่าจะผ่านแล้วแหละ แล้วก็ปรับเป็นคูณ1แล้วก็ ready ได้เลย เราจะไม่เล่นคูณ3นะถ้าเล่นคูณ3อ่ะเขาเรียกอะไรอะเล่นได้แต่ว่ามันจะทำการลบตัวละครเราเร็วเกินไปเราจะตั้งตัวไม่ทันเนี่ยเขาดูว่าตัวไหนหายแล้วก็รีบตั้งใหม่นะ มันลบตัวไหนเราก็ตั้งใหม่กด skill ไปด้วย คอยสังเกตดูดีว่าตัวไหนหายนะมันจะกระโดดไปกระโดดมานี่คือตัวบอสนะเนี่ยบอสมันจะกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันนะพี่เอาซันจิมาล่อไงมาล่อตีนมัน บางทีมันก็กระโดดไปหาซันจิ ซันจิมีหน้าที่แค่นั้นแหละ อ่ะ โอเคตัว damage เรายังไม่หายนะมันตีแต่ ตัวกระจอกเรานะ เลือดก็หายไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตดูดีว่าตัวไหนหาย หลักๆก็จะเน้นพิงกี้กับโกคูแบ็กนี่แหละ ตัวฮิวป้อมหายก็ไม่เป็นไรหรือว่าซันจิหายก็ไม่เป็นไร แล้วก็รอดูไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียว จะกดคูณ3ก็ได้นะถ้าแบบรีบๆอ่ะ โอเคโกคูแบ็กหายก็ตั้งโกคูแบ็กต่อ โอเคก็เช็คไปเรื่อยๆเห็นไหมซันจิเราก็มีประโยชน์ เอาเป็นตัวล่อตีนเฉยๆพอละ ตัวไหนหายตัวไหนหายอ่ะอันนี้โกคูแบ็กหายแล้วนะ โกคูแบ็กหายแล้วโดนเก็บไปอีกแล้ว เราก็ตั้งโกคูแบ็กเพิ่มอุ้ยซันจิหายเราจะตั้งซันจิเพิ่มอีกก็ได้นะ ตั้งไว้ล่อตีนตั้งล่อตีนล่อเป้าล่อเป้าโอเคโกคูแบ็ก อัพโกคูแบ็กไป อัพไปให้ช่วยกันตี โอเค โอเคเหมือนพิงกี้จะหาย1ตัวนะเนี่ย เราก็ตั้งให้มันอยู่ในระยะวงกันอ่ะ มันจะได้ช่วยกันตีได้ส่วนตัวเป็ดอ่ะมันตีโดนอยู่แล้วแค่ให้พิงกี้มันตีติดแท็กบนหัวเฉยๆก็พอละ นะมันติดทั้งเลือดไหลติดทั้งแท็กเลย แท็กแฮมเมอร์อย่างเงี้ย โกคูแบ็กก็ตีเลือดไหล ถ้าใครรีบกดคูณ3ได้นะ อันนี้คือแบบเล่นแบบ มองแบบช้าๆ เวลาตัวละครเราหายเราจะได้ตั้งทันอย่างเนี้ยเห็นไหม เอาหายไปละ พิงกี้หาย ก็ตั้งใหม่ แล้วก็อัพ ตั้งใหม่แล้วก็อัพ ตั้งใหม่แล้วก็อัพ แล้วมันก็โดดไปโดดมานะ ง่ายๆด่านนี้ ด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายมากเลย แต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย เราก็ฟาร์มไอ้พวกส่วนพวกนี้ไปก่อนก็ได้ ทีละเล็กทีละน้อย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ง่ายเนาะ พอเราเก็บชิ้นส่วนมาแล้วใช่ไหม ชิ้นส่วนของ craft อะ เนี่ย ชิ้นส่วนเนี่ย ไอ้พวก เนี่ย อันนี้นะ เนี่ย บางคนเผื่อหาไม่เจอว่าหาจากไหนก็หามาจากเรทใหม่แล้วเนี่ย จะเป็นอันนี้ ก็เอาไว้ craft ตัวใหม่ก็ได้ เผื่อเป็นใช้แบบ เขาเรียกอะไรอะ เอาไว้ลงแบบ challenge อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหม เก็บอีกแค่ชิ้นเดียวก็หยิบ craft ได้ละ เป็นตัวที่ craft ง่ายมาก ของก็ไม่ได้หายากอะไรเท่าไหร่ พวกตัวใหม่ที่อัปเดต 14 เข้ามาก็ใช้วัตถุดิบจากด่านนั้นหมดเลย เอาตัวนี้ไม่ใช้ <laughs> อ่ะ ตัวนี้เป็น ตัวพิษนะเนี่ย ต้องทำไว้นะ ตัวพิษเอาไว้ลงแบบด่าน challenge ได้อยู่ พวกนี้ นะ มีตัวใหม่เยอะอยู่นะ อัปเดตนี้ เห็นไหม ตัวนี้ก็ ใช้1อันก็ยิมคราฟได้ละ แต่ยังไม่รู้ว่าหน้าที่มันว่าจะไปทำอะไรนะ ขาดอีกชิ้นหนึ่งพี่ว่าจะอีโวให้ดูแล้วนะเนี่ย ถือว่าพลาด ดวงไม่ดี โอเคครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ถ้ามีข้อเสนออะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพี่ จะอ่านแล้วก็นำไปปรับปรุงแล้วก็หรือว่าทำคลิปใหม่ๆออกมาให้นะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจ ในทุกคลิปของพี่แล้วก็ทุก live stream ที่เข้ามาพูดคุยกัน ขอบคุณมากนะครับผม เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าและ live stream หน้านะครับผม บ๊ายบาย